นะคะ
และพี่ป๋อก็เข้าชิงด้วยนะฮะปีนี้นะฮะและสาขานักแสดงนำชายยอดเยี่ยมประจำปีนี้ได้แก่ ขอเชิญท่านผอ.นิมิตทัพทองครับจากละครเรื่องเงาเงาทางช่อง 3ครับ
เขามาแรงจริงๆนะคะปีนี้
ครับ ก็นะอ๋อ นะครับ ก่อนอื่นนะครับก่อนอื่นผมต้องขอขอบคุณ คมชัดลึกอวอร์ดแล้วก็คณะกรรมการทุกท่านนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณ ไทยทีวีสีช่อง3นะครับ คุณประวิตรมาลีนนท์คุณประสานมาลีนนท์นะครับ และที่สำคัญนะครับขอขอบคุณบริษัทบอร์ดคาสต์ไทยเทเลวิชั่นพี่หน่องอรุโนชาพานุพันธ์ที่ให้ความไว้วางใจผมเล่นบทผอ.ครับ และคนที่สุดยอดอีกคนหนึ่งนะครับ ผู้กำกับของเราครับที่ทำให้ คืนวันจันทร์วันอังคารหลังข่าว กรุงเทพเงียบกริบ ถนนโล่ง เพื่อนๆขอบคุณผมใหญ่เลยว่าทำให้เขากลับบ้านเร็วขึ้นนะครับ พี่เติมของเรานะครับ คุณธนินทร์นะครับ พี่เติมทำให้ละครสุดยอดได้ขนาดนี้นะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนร่วมแสดงทุกท่านนะครับธัญญาเจนนี่เคนและคนอื่นๆทั้งหมดที่แสดงผมนะครับ แล้วก็ต้องขอขอบคุณทีมงานหลายสิบชีวิตนะครับที่เรา ทำอย่างเต็มที่ และวันนี้ผอ.ก็ได้รางวัลชายนำชายยอดเยี่ยมขอบคุณมากครับ
ยินดีด้วยกับคุณครูนะฮะ
แหมเขาหล่อทั้งในทีวีและนอกทีวีนะคะคนนี้เนี่ย
จริงๆด้วยผอ.